เอาละครับก็ครับสวัสดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงสายจนนขายไกลทุกท่านนะครับมาพี่น้องอยู่กับบ่าวหยองกับ channel บ่าวหยองสล็อตอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้นะพี่น้องอันดับแรกครับไปที่เขามาแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวหยองในเด้อพี่น้องเด้อสิเป็นพระคุณอย่างสูงครับมาพี่น้องเฮามื้อนี้ จัดกันต่อเลยครับสาวถ้ำเนาะโอ้ยมันสิบ่ให้บ่าวหยองบวกจักมือแหน่บ่สาวถ้ำนี่ ฮะคือสิใจร้ายไหมใจโอ้ยเขาว่าจั่งใดก่อน ใจร้ายใส่ละกำเออนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> นะมาพี่น้องเริ่มต้นกันเลยพี่น้องมามื้อนี้ เอาอีกแล้วพี่น้องมามื้อนี้เอามาอีก หนึ่งพัน บาทเนาะพี่น้องโอ้ย สิได้บ่มื้อนี้อ่ะร้องกันร้องกัน อ่ะขอค่อยๆไล่กันไปเนาะค่อยๆไล่กันไป เอาเปิดที่เบ็ดหกก่อนจักห้าสิบใหม่พี่น้อง สิติดบ่รอบนี้คือเป็น สียากๆเนาะพี่น้องมื้อนี้ ทุกเกมเลยทุกเกมเลยเข้ายากครับมื้อนี้ อุ้ยมาหกบาทพี่น้อง งึบอู้ไหลต่อบัดนี้ มาบ่ โอ้ยเขาเขียวพี่น้องเขาเขียวบักใหญ่อ้าวแจ็คไม่ดอกนี่ โอ้ยมีวายแถวสองยังมาติดอีก โอ้ย scatter เข้าบ่เข้าบ่ บ่ให้เข้าอีกแล้วพี่น้องโอ้ยใจร้าย ใจร้ายคักใจร้ายคัก เขาเขียวพี่น้องคิงลงบ่คิงก็บ่ลงให้ไหลโอ้ย ใจร้ายใจร้ายอีหลีสาวถ้ำเอ้าอีม่วงมาอยู่พี่น้อง ไปกันเรื่อยๆพี่น้องอีกยี่สิบสามเทื่อ อุ้ยวายแม่งสีสวยครับพี่น้องสิบ แมมอืมแมมบ่ลงให้แถวหนึ่งแถวสามเลย ไปกันบัดนี้ โอ้ยบ่าวหยองกับบ่บวกมาหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องในคลิปนะ ยากอีหลีพี่น้องช่วงนี้ กำลังพยายามปั่นๆไปเนาะนะ มาพี่น้องไปกันก่อนไปกันก่อน โอ้ยบ่มา บ่มาอีกแล้วโอ้ไหลยาวๆพี่น้องบัดนี้ไหลเป็นน้ำเลยบัดนี้เอ้า ไปลองไปเบิ่งกันก่อนเบิ่งกันก่อน scatter มาโอ้ยตัวเดียวพี่น้อง อ้าวได้อีแจ็คมาอยู่ แต่บ่มีมันบ่สามารถบ่สามารถมีตัวต่อได้พี่น้องโอ้ยเนาะ ได้สิบมาโอเค ไล่ไปเรื่อยๆอุ้ยแม่มเต็มแถวพี่น้องดอกนี้คูณสามคูณสี่ติดบ่ เอ้ยเสียดายว่ายไปอยู่แถวแถวหาแถวสี่เนาะพี่น้องว่าหั่น มาไปต่อพี่น้อง <coughs> อย่าไปทอกันเฮา โอ้ยคิงมาดอกนี้เขาเขียวลงในแถวสาม เป็นที่น่าเสียดายอีหลีพี่น้องโอ้ยเนาะเอ้าอย่าทออย่าทอพี่น้องไปก่อนไปก่อน สิบมาโอเค แจกลงบ่แจกบ่ลงพี่น้องเทื่อสุดท้าย โอเคโอเคอ่ะขออนุญาตขยับไปเป็นสิบแล้วพี่น้อง <coughs> ลองจัดฟีเจอร์มาพี่น้องใหม่นี่เบ็ดสิบเนาะจัดมา อืม มารุ่นกันพี่น้องบัดนี้เอ้า สิได้คูณหลายๆคือจังพี่น้องเฮาบอกว่าเนาะ นะเวลาประมาณนี้ ไปกันเนาะพี่น้องสิบเทื่อดอกแรกยังบ่มีหยังพี่น้อง รอบสอง มีไหวแถวสองกับบ่ติดพี่น้อง รอบสามล่ะอ่ะได้แม่มมาคูณสองเบาๆอยู่พี่น้อง คิงต่อคิงเอทพี่น้องเอ้าสวยงาม มีคิงอีกโอเค โอ้ยเสียดายว่ายพี่น้องแถวแรกว่ามีตองดีเลยนะ อุ้ย ค้ำกันพี่น้องมันค้ำกัน อ่ะอีกหาเทื่อ scatter ลงบ่สี่โตบ่ลงให้แหน่ ลงให้เบิ่งแหน่ scatter ฟรีในฟรีเหนียว บ่มีอีหลีบ่ อื้อแถวสุดท้ายพี่น้องรุ่น มาบ่บ่มาพี่น้องอ๋อแต่ได้เขาเขียวเต็มแถวอยู่ เอาละในรุ่นอีกเทื่อนึงอยู่ โอ้เขาเขียวว่างั้นได้ใส่ได้อยู่นะ อืมบ่มาพี่น้องสามร้อยแปดสิบสี่บาทไหมนี่ เอาไปกันต่ออีกสี่เทื่อ ขอให้ติดแบบเบิ่มๆกันนะโอ้ยคิงอะยังบ่ติดพี่น้อง สองเทื่อ เทื่อสุดท้ายขอคืนในห้าร้อยบาทนี่เอาได้สิบมาอยู่พี่น้อง แจ็คต่อพี่น้องเอาละ ได้คิงต่อพี่น้องอุ้ยคิงกับเขาเขียวแถวไกลบ่ คูณสิบหกบ่ต่อพี่น้อง <coughs> อ่ะได้สองร้อยสิบเก้าบาทพี่น้อง แม่ รวมทั้งสิ้นพี่น้องใหม่นี่โอ้ยเบ็ดสิบบาทเนาะห้าร้อยบาทเท่าตอนนี้ ได้มาหกร้อยหกสิบเก้าบาทกำไรร้อยหกสิบเก้าบาทน้อยเดียวนึงพี่น้อง อ่ะ จังสั่นแล้วลองขยับเบ็ดพี่น้องไปเบ็ดเศร้าเบิ่งกันนะสิมาบ่ นะ เบ็ดเศร้าสิมาบ่ เบ็ดเศร้ากับสาวถ้ำพี่น้อง สิบหมุนนี่สิพิสูจน์กัน รอบแรกบ่ติดพี่น้อง รอบสองล่ะ ก็ยังบ่ติดโอ้ยเสียดายแถวแรกว่ามีเขาเขียวมั้งเอ้าเจ็ดเทื่อ อุ้ยบ่ติดเลยพี่น้องห้าหกเทื่อ เอ้าไหลลวงยาวๆพี่น้องบัดนี้ โอ้ย ได้อันนี้อยู่ หน้าชมพูพี่น้องว่างั้น โอ้ยสามเทื่อเสียวจังไดมาพ่อพันเนาะบัดนี้ บ่มาดอกพี่น้อง โอ้ย ได้มาสี่สิบบาทพี่น้องจ่ายไปพันว่างั้น โอ้ เป็นตาศูนย์อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวลองจัดเบ็ดสิบจักสิบใหม่ไปกันเนาะพี่น้อง ค่อยๆไล่ไปกันนะ ใจร้อนไปบ่มื้อนี้ก็บ่นะพี่น้อง ค่อยๆไปอยู่นะผมว่า แจกนะ โอ้ยเนาะ หาเทื่อค่อยๆไปบัดนี้ ลงบ่ scatter ลงให้เขาฟรีจะแหน่ ลงให้เขาฟรีแหน่ตัวสุดท้ายนี่ โอ้ยบ่ยอมอีหลีพี่น้อง โอ้ย ดูคักพี่น้องมื้อนี้สาวถ้ำเฮาดูคัก โอ้ยหมดส่ำนั้นเลยพี่น้องหมดเท่านั้น อ่ะลองขยับลงไปแล้วหมุนเล่นๆพี่น้อง สิได้เคลียร์กันไปเนาะโอ้บ่มาอีหลีพี่น้องบัดนี้อ้าว ไม่สี่บาททั้งติดอ่ะ พี่น้องก็จะต้องประมาณนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ แม่กับสาวถ้ำพี่น้องอู้บ่าวหยองท่านได้ได้ท่านได้เคยได้กำไรจากสาวถ้ำเลยพี่น้องมาบ่เป็นหยังมื้อหน้าจังว่ากันใหม่พี่น้องกับสาวถ้ำเนาะนะครับสุดท้ายนี้พี่น้องไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหยองเด้อพี่น้องครับ นะครับแล้วเฮาจังพ้อกันใหม่มื้อหน้าวันหลังพี่น้องหกโมงแลงซุมื้อเนาะกับ channel บ่าวหยองสล็อตเนาะครับพี่น้อง นะสุดท้ายนี้บ่าวหยองกับบ่แนะนำให้ทุกท่านเล่นการพนันเนาะครับเบิ่งบ่าวหยองเพื่อความสนุกบันเทิงเนาะ ไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อหลังครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย